เอาพี่น้องผม จัดให้นะ เบรกแรกเออ เอาจัดไป จัดไปจัดไปจัดไปอืมเอา ลาบคาเขียงเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมทีมงานเฮามาขนาดมาเที่ยวแรกแล้วบ้าวเอียดคุ้มไปไส้เขาเดียวนี่ว่าซั่น ว้าย ไอ้ในหัวสั่งบ่ไปบ่ได้พี่น้องผมฝ้าวไปไส้มาเลยพี่น้องผมกว้างบักใหญ่เบิ่งเต็มกว้างอ้ายเนี่ยเจ้าสิกินเบิดบ่บ่าวเอียดเอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องผม แล้วเฮาสิลาบนี่หยังพี่น้องเดี๋ยวอันนี้ก็บ่น่าจะลาบได้ อันนี้ก็บ่น่าจะลาบได้พูดแนวสีลาบของเฮา เต็มเขียงพี่น้องผมลูกค้าเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวเอกของเฮาแล้วก็สิมีคุณพ่อคนนี้ทีมงานเฮา พ่อนาการห้อมสิเป็นรับเลื่อนแล้วพี่น้อง อืม
นั่นคือเก่า
พ่อตนาการห้อมสิเป็นระบักพริกข้าวคั่วเฮาบ่มีเอาก็ได้ตัวพี่น้องผม กะลาปลูกเองตำเองเฮ้ย อืมเอา สิเอาไปใส่ลาบขอเด้อนี่ อืมเออเออพ่อนะ ขอสามถุงไก่สามถุงไม่กล้าอิหยังก็มาใจโคตรดีครับแก อืมนี่แหละสิใส่ลาบใส่ให้เบิดเลย
ใช่เมื่อนี่บ่ได้กินจักคน
ครับ ซื้อได้ซ้ำขอได้ละบ้ามี อืม ไป โอ้เทคไอ มืออาชีพเบื้องการซอยของเพิ่น มีดไม่พร้อม ป้าตีโถ <laughs> ขอทุกส่วนเลยบ้าบ้าเอ็ดมื้อนี้ นี่เราสิลาบเสียคือว่าก้อยเสียให้พี่น้อง เห็นว่ามันมันมันแข็งมันอ่อนแล้วก็พวกเนี่ยเสียของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จังว่ามันตายตัว อืม
ว่าไงทางนี้ว่า
เราสิก้อยมองนี่อีกต่างหาก
เออนั่น
อืม
แนวแก่
อืม
ใหม่ๆสดๆตัวนี้
ครับอ่ะ จัดไปพี่น้องเรา สิ ใส่ทุกส่วนว่าบ้าเอ็ดมื้อนี้บ้าเอ็ดสิ กินทุกส่วนของงัวพี่น้องผมมื้อนี้เราจะกินทุกส่วนของงัวอ่ะเริ่มจากมองใด เหมือนเดิมน้ำลาบของบ้ามีมื้อนี้เฮ็ดมาหลายๆคนคนเขียวครักพี่น้องผมอืมคนเขียวครัก อืมถ้าสนใจทักมาหาบ้ามีได้
จะทำน้ำยำขายบ่
เฮา อยากเฮ็ดอยู่เด้บ้าเฮ็ดพออยากเฮ็ดอยากเฮ็ดแต่ขอฮู้กรรมวิธีการรักษาให้มันได้จักประมาณบ่เกิน สองสาม เดือนนี่นะก็ให้มันเบิดอายุซะคันสิ สองสาม มื้อเบิดอายุค่อยสิขาดทุน สันพี่น้อง
เนื้อสันเนื้อสัน
ตั้งให้เบิ่งเลยอันนี้สัน สัน เสือ อ่าอิหยังกว่ากวางฝาก นี่นี่นี่กวางฝากบนปลาควาเด้อครับเด้ออ่าฟิวสัมผัสคือฝั่งนี้เป็นเนื้อแดงฝั่งนี้สีออกสีอ่าจางๆคือเนื้อหมูเออเขาว่ากวางฝาก
ขึ้นแต่หมู
ตับเหลี่ยมๆอ่าตับเหลี่ยมๆ พูดนะมาบมาบขั้นแท่หน้า บ้าวเอสิซอยใส่ลาบให้เบิดเลยพี่น้องเฮาสิกินทุกส่วนของงัว
อ้าว บ่ได้ไปบรรณสมัยบ่
อืม
ออกไปบ่ทันหรอก
ฟังทางนี้คือสิบ่ซอยใส่ดอกพี่น้อง
เฮ็ดแล้วสวยเห็นบ่
ที่เด็ดของเราก็สิไปคุ้มบ้าวมีมากคือตัวนี้ อืม
ดีแท้ดีแท้นั่น
ครับ อืม
ของแท้
อ่ะคือตรงนี้ที่บ้าวเอ็ดบอกว่าที่เด็ด จังหวัดเจ้าพลาดบ่ได้ต้องแล่นกลับไป
ผู้ใดอยากได้ก็ซื้อเอาพิเศษไปเลยเพิ่นก็ขายคือกัน
ใส่เข่าพี่น้องผม ผมแปรตายแต่ว่าบ้าวมีก็ใส่มาแล้วเด้อืม บ้าวมีก็ใส่มาแล้วคือกัน อืมเอา ทีมงานเฮายกพี่น้องมีแต่สวล่ะครับบ้ามีไม่กินลาบบนโคกกลางมีแต่ทีมงานสวทั้งนั้นพี่น้องผม วัยรุ่นอายุสิบเจ็ด สิบแปดคือยังบ้ามีนี่คือสิบ่สามารถไป แซ่บๆลาบปลา กลางตลาดสดเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอืม ผักพริกกระเทียมผู้ใดอยากได้ก็มาขอเอาโลดพี่น้องเราบ่เอาเงิน
แต่ว่าขายดีอยู่เด้
ไป
นี่ต้องเป็นบ่
บ่ว่ามาสมัยเหรอ
อ๋อมันไม่ค่าหลาย
ลาบข้ามองข้าเฉียงพี่น้องผม บ่
อยู่วัดหรืออยู่
บ่แซ่บเพิ่นแนะนำไปให้ไปหาหมอ โอ้ยกันคนป่วยคันคนป่วยมันก็สิกินให้แซ่บมันก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง
ถ้าไปไปขามันไปอยู่ข้างหลัง
อืม
วัดคือยังบกพร่องนั่น
อืม
มันข้างหน้ามันมันเป็น
คันบ่พอจังแกะใส่
บ้านเขาไปอยู่ไอ้ยังก็บ่ได้ไปอยู่เลยสิ
บ่พอคือแกะใส่เลย
แมน เมื่อเขาไปคอยเลย
เอ้า อิหยังล่ะคำหั่นนี่เหมาซั่นบ่ โอ้กลับบ้านผมเราว่าแม่นเหมาจังไดก็สิเหมาเอาไปหลายไปเฮ็ดบุญบ่ซั่นทีเดียวนี้ อืมเอาเทคเจอร์สิได้ทุกส่วนเดี๋ยวไปเบิ่งปฏิว่าบ้ามีขี้โม่เอา นี่เรียบมามาบซอยนี่ละครับบางๆเงาๆพี่น้องผม นี่สามสิบกีบเฮ็ดลงไป
ไปน้องเฮียยืนบ่แถวบ้าน
ไป วันน้องเหียขายดีเลยวัน
เออดีอยู่แล้ว
โอ้ยแกนเหือแตกวันขายบ่ทันซ้ำ
น้องเฮียขายดี
อืม
เมื่อนั้นไปให้ไปปันพูดแล้วโอ้บอกขันบอกกับไปบ่ทันอีกพอมื่อนั้นไปไปปุ๊บหอดลมเลยพอดีไปซื้องัวอยู่นี่ได้
ว่าสิโทรไปหามือปันพูดบ่โทรแต่ว่ากระท่านอยู่หมู่บ้านได้
มันบ่ทันไปไปบ่ทัน
เฮ็ดเนื้อบ่ท่าน
ตัวหนึงอยู่ตัวบักใหญ่
เนื้อแล้วสวย
มันเสียของขามัน
บ่ถึงว่ามัน คอยปันพูดตัวหนึงนะวันนั้น
เสียของขามันก็ปาดเลย
โอ้เมื่อวาน
มาอาทิตย์ก่อน
โอ้มานี่เขาอยู่ตั้งปันพูด
กินผู้เดียวพูดสองกิโลท้องเพแล้วก็หนีเพิ่นว่าเอาบ่เอาซีนซะบ่บ่เอาว่าซั่นบ้ามีมากินแล้วก็บ้ามีหนีข่อยว่า
เขาตั้งปันพูดที่ซื่น เฮ็ดพูดละพัน
อืม
เออโอ้ยโอ้ยเฮ็ดสามพันเนาะกินเมืองว่าตัวนั้นไปซื้อสามพันก็เฮ็ดสามพันเลย
อืม
อืม
เอาส่วนใดอีกสันบ่บาดนี่สันพี่น้อง อืม
กินเบิดบ่ล่ะกินเบิดเด้อ
สัน
แต่ว่าเมื่อวานนี่เขาเจ้า
สันกับซอยพี่น้องผม
ขางัวเท่าอยู่นี่ละ
เมื่อนั้นลาบหลายเคียงบ่พ่อมื้อนี้เลยเฮ็ดเคียงมาเพียกาไว้ให้พ่อ ลาบได้ประมาณขาหนึ่งละเครื่องบ้าวมีอืม
มันจะเนื้องัวครับนี่
อืมแต่สีงัวหมูเพิ่น
มักเนื้อเศษก็ไปอ้อมนั่นไปต้ม
มื้อนี้คน ไปไว้มาไว้ มื้อนี้
เนื้อเศษก็ถูก
อืม
เนื้อบ่เศษก็ดีก็แพง
อืม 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 อ่ะเป็นจังใดพี่น้องผมมันสุดยอดไปเลยแม่นบ่พี่น้อง
งัวแต่บ่คู่กันมันเฮ็ดมื้อนั้นเฮ็ดสามพันน่ะงัวตัวหนึ่ง
งวดตัวหนึงเฮ็ด สามพัน
ก็ซื้อมาซื้อสามพันซื้องัวหน่อย
หมู่บ้านตัวห้าบ้านเพิ่นเฮ็ด เจ็ดพัน
งัวมันถือกได้ยัง
ครับ
ต้องสามพันมันเฮ็ด
เสียมันของ
อืม
ไม่ใหญ่เติบอยู่เด้
ขายหนึ่งเอาไปขายตลาดบ่
ขายเออไว้ขายหนึ่ง บ่ไว้ ขายหน้าบ้านเออขายไว้หน้าบ้านแต่ว่าทีเดียว
เอาหอยไว้หันละเจ้
แซ่บ บ่แซ่บป่วยเป็นไงแก้วโอเคบ่ขนาดบ่ต้องเข้ากันดินี่
คันได้ ราคาซ้ำเหมือนบ่ขาดทุนหรอก
อืม
คันราคาเป็นหมื่นสองหมื่นมันจัง
เอาจานวัว
อืม
ครับ
สวัสดีครับผม
อีสานสะอ่อนฝากไว้ในอ้อมอ้อมใจนี่พี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นดังดังได้ว่ามีต้องฝากเนื้อฝากตัวเพิ่น
สู่เพิ่นว่าได้ดอก
ว่ามีต้องฝากเนื้อฝากตัวจานผู้นี่ว่าได้
ดังปึ้งครับผม
<laughs> กินลาบน้ำกัน
แล้วยังเสียลาบ
มาพ่อมาพ่อคนดังมาพ่อคนดัง กินลาบน้ำกัน ทุกคนสิคุณหนาคุณตาเราดี
บ้านเขาสั่งลาบให้
คนที่คุณหนาคุณตาเราดีแน่นอน อ่า
สุดยอดช่องดังช่องดัง
ครับ กินข้าเขียน กินข้าเคียงพี่น้อง
โอ้ยสุดยอด
อืม
หอมซอยลง
คนเราวะ เอา คนลงไป อืม ล่างเรียบร้อยพักเพิกก็ได้
มีอะไรก็ซอยลงซอยลง
อืม
บนใส่เลือดบ่นี่
บัวครับ เฮียเพื่อใส่แล้ว
ยังเลือด
ยังตาเลียดเลียดไว้ตาใส่ที่หลัง
อืม
ครับขันเลียดว่าพ่อเอาน้ำบ้าเอียดขันบ้าเอียดว่าพ่ออีกก็ดึกน้ำจานผู้นี่แหละ
ปรุงให้ปรุง
โอ้ข้าวไร
อืม ข้าวลาย
เอาก็หยอดลงที่บ่นี่ไข่เด้
ว้าใส่แน่ใส่แน่
ได้ใส่ได้ใส่ได้ใส่
ใส่แน่ห่วยไข่แน่
หยอดลงซะแม่ เนี่ยมันดีตัวหยอดลง
ผมกินเสียนเขาได้กินทุกส่วนแล้วพี่น้องบอกแล้วมื้อนี้
แค่ตัว
มีสิบส่วนเขาก็กินสิบหม่อง
นี่นี่แนวมันดีนี่
น้ำน้ำเมาถูกส่วนเลยวัน
นำมาทุกส่วนเลยจานวูเอ้ย
นี่บอกข้าวมันนี่แนวมันดีนี่
อืม
มาทานนี่ลิ
คนขางัวก้อนก็กินตัวนี้ละก้อนหมู
ครับ
<laughs> ฟานไอ
เบ้า เบ้าเอ็ดเปิดแล้วเลยเลี้ยมาให้เอาเทลงไปขวางแท้พี่น้อง
อืมนั่นแหละ
มันมัน
เขียวเหนียวเหนียว
มันไม่มีสำเนียงนะยังไม่ได้เปิดเลยนะ
มีเท่านี้
นี่ตัวนี้มันตัวน้อย
ครับเด้าดากนี่
มันมีแต่ขวดมัน
อืม เด้าดากย่าง
ไม่ ไม่
พ่อสะกวานข่อยใส่บี
มันสิมันสิมาขมบวช
น้องควานข่อยก็ใส่มาพร้อมใส่ไปรถจัดไป
เอาแบบ
เอาได้ใส่แล้วเต้ได้ใส่แล้ว
อืมคนเลย
หัวอือซะเนาะ
หมูเออ
เอาคนเลยคนเลย
เห็นหงเมื่อบ่เนาะมันตาฟางไม่กินขมหลาย
ครับผมโอ้ยกินผมหลายตาฟางบอกคุณพ่อ
เออ
อืมสีสันไปใส่เลือดเข้าไปจานผู้เอาเลือดมาเนี่ยเอาอยู่ขวดบ่
ใช่ล่ะ งั้นเอาในขวดก็ได้เลย
ไอ้ขวดเออเอามาเลยมาจานวูเท
ของหมูของม่วน
เอาหยอดลงมักหน่อยมักหลาย
เออเอาตัวนี้เอาตัวนี้เออเอาตัวนี้
แล้วหลุดโค้งเนี่ย
ขวดไหน
นั่นนะ
อันนั้นโค้งจะมักหยังจะมักเลียดอยู่โค้งหรือมักเลียดอยู่ไอ้
เหลือแค่นี้เหลือโค้ง
เอาเลือดอยู่ข้องกับเลือดแห้งเอามันสีบ่
เลือดแท่ง
อันมันต่างกันหมองใดนี่
คือกันเหรอ ฮะ
แล้วถ้ามากแล้วก็เลือดอยู่โค้งก็ตักเอาอยู่โค้งมัน
มันซ้ำกว่ากันเลือดอยู่ข้อง
อืม
แต่โค้งมันช้ำนี่
อืม
อันนี้มันซ้ำก็อันนั้น
อ่ะ เลือดโค้งเอาเทลงไปพี่น้องผม
อันนั้นมันเป็นจาง
อืม
อันนี้มันซ้ำดี
อืมเทลงไป
อืม
เบิ่งไก่บ่ได้
อีกบ่ครับ
เรียกคนว่า
เดี๋ยวมันก็แบนกูอีก
สดเอาบ่บ้านนี่
เบิ่งไก่
สดเอาบ่บ้านนี่
โอ้ยจะสิร้อยเลือดปานนี้บ่เย็น
เออสิสดเอาคนว่า
ปาด
เครื่องมันจะบ่พอ
ฮะ
เครื่องจะบ่พอ
เครื่องบ่พอ
ขาดยัง เอาชิมมึงดู
ร้อยเลือดเลย
บ่ใส่หอม สิมองหรือมันจางหรือมันนัวขาดจะหอมหั่นเด้
พยาน้ำปลาเนี่ยตัวนี้
อืมต้องไปยืมซ่อนมาสดแนวนี่หยิบมันกะจังไดล่ะมันมีเลือด
มันแซ่บแล้วล่ะน้ำปรุงลาบบ่ได้เฮ็ดอีหยังเพิ่มบ้ามีมั่นใจว่า
เออ
ของบ้ามีนี่มาตรฐาน
บ่
แซ่บ
ชิมยังชิมยัง
ยังยังยัง
ชิมบ่
บอกโอ้คือ
ซิมแน่
แซ่บแน่นอน
ชิมแล้ว
รับประกันเลย
โอ้ยแต่เบิ่งเป็นแต่แซ่บแล้ว
ผู้ใดกินบ่แซ่บไปหาหมอหานมื้อนี้
เทเทียม
อืม
โอ้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เจ้าสิเทเทียมบ่เมียดข่อยเด้
ไปกินบ่แซ่บไปหาหมอหาน
เออ
เดี๋ยวชิมกันแน่จะพาใส่เอา
เอาซิมกัน เอา อืม
ฮะ
อืม
อ้าว
อืม
เจ้าของเสียงซิมก่อนหมู่เป็นไง
อืม เป็นยังไง
อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
นั่น
พ่อบ้องใส่หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น
อีกน้ำปลาสุรสก็บ่
เฮ็ดขายซะเลยบ่าขัดเจ้าของเขียงบ่โอเคยังยังยังสิใส่บีอีก
บ่ผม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 
น้ำปลาสุรสก็บ่ต้อง
อืม
บ่บ่
มันบ่
อืม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้อ
เอาเอาเอาเข้าไปพี่น้องผม
ขาดบีบ่บาน
อืม
อืมขาดีอยู่ด้วยครับว่า
อืม อืม
ไม่ต้องขาดบีจักหน่อยคือว่าล่ะ
บ่บ่มันบ่ขมบ่ขมบ่ขม
อืม
มันเอามาข้างนอก
บ้ามันแม่นบ่อาจารย์ผู้ลองมึงดูเย็น
ใส่
เอา
มันบ่อยากขมดีปานใด
มันต้องข้างใน
อืม
คันผู้มักขมนี่มันบ่อยากขม
อืมเอาจัดไปคำโตโต อืม
บ่ขมปานใดบ่ขาดบี
ขาดยัง
อีกน้อยกันดีแล้วมา
เนี่ย
อ่ายิ้ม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 
แซ่บแล้ว บ่ต้องว่ามาบู
พ่อบานนี่ใส่ถุงไว้คือเขาบีนั่น
เอาไอ้มันเบิดลวดเอ็ดคันสิปานนั่น
ใส่ต้มของเจ้า
เขียวเหย่าๆอืม
นี่ไป แซ่บเลย เออไป
คันไป
เอากระต้มแล้วเขาก็ยังปรุงน้ำก้นว่า
ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วมันบ่จานวัว
ยอดแล้ว
ใส่ถุงไว้ได้ป่ะ
อืม
ถ้าใส่เข้าไปอีกก็โพดคักละบาด
นี่ก็ใส่ได้อยู่ได้นี่
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเขากินฟังทางพุ่นซะครับกินฟังทางพุ่นมองนี่เนื้อ
ก็น้ำปลาที่ที่เหลือจักน้อยแล้วก็ย่องย่อง
แล้วไอ้ข่อยเนี่ย เอา
ได้แล้วบีผมคือเก่า
มาทางพี่มาทางพี่
นั่นแหละ สองร้อยป่ะ
ง่ายมันร้อนออกเบิด
อืม มาทางพี่มาทางพี่ มาพี่คุณพ่อมาทางพี่เด้อวางนั่นให้เพิ่นขายเนื้อซะเออขันเขาที่ไปยืนผมกินอยู่หันก็ที่ว่ามาคุณพ่อ มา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 เชิญทุกคนครับผม
บ่มีแต่ซ้อนท่านละ
ต้องมาทางพี่ต้องมาทางพี่
บ่มีแต่ซ้อนท่านละ
กะ
ว่าคือบ่ออกเหรอนี่หรือมันเป็นเนื้อเย็นบ่ หึ
ใส่มัน
มีน้ำครับเอาทุกส่วนเลย
อืม
เป็นลาบใส่กัน
เขาไปต้มก็
เอาถูกส่วนไม่ลาบใส่การเลียนแบบที่เจ้าจานวัว
หูแล้วว่ามันแซ่บนี่
อืม
เนื้อถือคือมาเจียงไว้เย็น
เพราะว่านั่นหนองลาย
อืม เอา
เนื้อเย็น
ขอก่อน
เนื้อเย็นก็ขายตามมันเย็นแหละเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นให้กินตับก่อน บวกเสียลงไป
ฮะ
ขายถึกๆตัวนั้น
นี่เสือ
อันนี้ก็เย็นคือกันบ่
อืมเสือพี่น้อง
เออนั่นก็เย็นนั่นโลละแปดสิบบาท
เสือ ผักขี้ริ้วตับ
ซื้อไปต้มมันก็พอกินอยู่ดอก
เที่ยวนี่ขอก่อน คำเป่งเป่ง
เดี๋ยวสิซื้อไปต้มอยู่ดอกจักเครื่องโลกินผู้เดียวก็ได้
โลละแปดสิบบาทตัวนี้
คำเป่งเป่งจัดไป
เกิดสิโคงไปย่างแล้วเทียบเกิด
เครื่องโลก็ได้หลายเติบได้ไปต้มเนื้อต้ม
เอาไปตากแดดนะครับไปตากแดดเอาไป
เรื่องไหนสุดยอด
ผมปากเบียด
เออ
ว้าว อืม
โอ้ผมมีถุงใหญ่
มาซิมมาซิม
อืม
นั่นแนวแก่
ผมปากเบียดแล้วอ้าวเลยอืม เป็นไง
ถุงนี้ไว้ได้ไหม
ยอดผ่านบ่คุณพ่อ
ผ่านผ่าน
อืมมาจานวัวกินแล้วก็ยังเมีย
ค่อยชิมกันน่ะ
อืม
กับกับเขาโอ้โหเขาก็อุ่นๆ
จิ้มตะกัน
อืม
อืม
เขาอุ่นๆเลย
บ่มีแนวเบียร์จักแนวบ่มีเบียร์ออกเพียกบ่
ผมอยู่
ฮะ
อืม จัดไป
เขาถามว่าเมียบ้านเขาถามว่าว่ามีลงคลิปก็มีแต่เจ้าที่มือได้ก็ได้
อืม <laughs> กลางตลาดแบบนี้ สิ้นไม่ไหม้แนวนี้กินกับทีมงานสวของเฮา บ่แซ่บป่วย อืม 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 อืม
บ่แซ่บเขาไปหาหมอหาหมอหาหมู่
อืม อืม
ไปตัดหญ้าบ่ได้
อืม
ไปกินบ่แซ่บ
นี่ไปตัดหญ้าให้งัวอีกบ่
อืมตัดหญ้าบ่ได้
เคสหนึ่งเท่าไหร่
หืม
หมื่นกว่าเด้หมอหา
บ่ธรรมดาเลย
ให้เนี่ยไปแล้ว
ร้อยห้าสิบบาทแม่
นอนคืนนึงก็เป็นหมื่นเนี่ย
แม่นนอนซื่อๆดิ
อืมบ่ได้หยัง
เฮ็ดหยังบ่เด้อเนาะ
ย่านบ่ทันเพิ่นพี่น้อง
นอนซ่อมอาการก็เสียเงิน
อืม
ย่างก้าวออกไปว่าเห็นหยัง
เอามาแล้วเนี่ย
เออ
นี่นี่
เอาแล้วเอาของมาขาย เขาสั่งเขาแล้ว
ลาบงัว
อึดดอก
ยากันมากิน
นี่นี่ก็สิบ่อึดบ่เขาไข่อยู่เป็นบ่ คอยกินน้ำจักบาท
อืม
เกี่ยวเต็มร้อยอยู่
กิน
มามา
มากินน้ำกันหมดทุกคนน่ะ
เออ
เอาเอา
สิเกี่ยวเต็มร้อยอยู่บ่เขา
เตี้ยแล้วคุณแม่อืม
เยอะให้บ่ได้เกี่ยวก็สิมีอยู่
เอา
ยังไงพอเนาะ
มีหญ้าอยู่บ่
เป็นเตี้ยแล้ว
บ้านปุ๋ยเบิดแล้ว
ครับผมเพิ่นว่าดอกไม้อันนี้มันกินบ่ได้ว่าซั่น เพิ่นว่าดอกอันนี้มันกินบ่ได้เดี๋ยวสิลองให้เบิ่ง
นี่วะ นี่นี่
เจ็ดร้อย
อืม มา
นี่
กินบ่นี่
กินบ่ผัก
อืม
ใส่ไปเลยครับเนี่ย
อืม
นี่แถมไปเลย
อืม ดีคือกันล่ะ
อืม
ได้เบิด
มองหูแล้วครับคิ้วเลยเด้อมันคิ้วๆบัดนึงคิ้วคืออิหยังวะ
มันบ่เบียดอกมันเป็นสมุนไพร
ฮะ จ้าครับ
กินมาโดนแล้ว
คันครับคันตายก็ไปเล่นไพ่เฮียนผมนี่เด้อ
เนี่ย
อืมคันผมตาย อืม
บ่ตายง่ายดอกคันนุ่มอยู่
ผมว่า รุ่นผมรุ่นผมผีบ่อยากแล้วผมว่า
คันเฒ่านี่บ่ว่า
มาครับมา
มันหมดแล้วแม่บีมันหมดแล้ว มันมีแต่ผก
พี่เดี๋ยวก็เบิดพี่น้อง
เออ
กันคนคุมปันนี่ เดี๋ยวก็เบิดเดี๋ยวก็เบิด
ย้ำไปเลยครับ
อืม
เสียดายเด้เนาะบ่มีซ้อนสดสดเอาน้ำกัน
อืม อืม ตัวน้ำ
เจ้าคือ ซ่อนนี่เฮียน
ตัวเลียดโกโก้เลยบ้านนี่ตัวเลียดโกโก้เลย
ข้านเอาไปส่งข้านเอาไปส่ง เอาไปส่งกับข้านเอาไปส่งคันสิเอาบ่อึดจอดเฮียนนี่ก็มีเฮียนก็มี
อืมอืม อืม อืมอืม
คันข้านเอาไปให้หาลางเทื่อกินเหล้าคุยกันไปเพิ่นลืมเอาไปส่ง
ใส่ละถุงเหนือเพิ่นโน่นนี่
ลืมไปส่งเพิ่น
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
เฮีย
ขนาดบ่อยากยืนนี่ล่ะ
ปลาเป็นปลาเอาปลาเป็นปลาเอา
ร้อยสามสิบบาทครับ
นี่คันเทน่ามัน
เอาก็เอาตัวนั้นแม่ยากไม่ยากเลย
มันมีทุกส่วนของงัว
ได้ครับเอาตัวไหน อันนี้ครึ่งโลแล้วร้อยสามสิบบาท เจ้าให้เป็นสองร้อย
อ่านี่ผักกินกับลาบนี่
หืม
นี่นี่นี่
ผักอีหยังอ่ะ
ผักอบเอบ
ผักหอมเห็ด
ผักหอมเห็บอยู่ในน้ำเด้ผักอันนี้บ่มันอยู่โคก
เฮ้ยเอา จัดไปคุณพ่อ
ผักหอมเห็บผักหอมเห็บ
เสียงดังปะแปะปะแปะเลย
ยาชาขี้กระเตือกเพิ่นว่ากินยันนี่ก็ได้ขายดียุ่นแล้วเนาะ
อืมดีว่าคุณพ่อ เพิ่นว่าผักหอมเห็ดว่าซั่นกินกับลาบว่าซั่น อืม
เอาอะไรไป
ก็ได้โอกาสนี้ตัวละ
อืม
จุเลยเอาแบบนี้ครับ
ครับ
มาตรฐาน
อืม ทีมงานสวของเฮาพี่น้อง
นำนำเลย
อืมทีมทีมงานสวของเฮา กับลาบกลางตลาด
แถวเขามี
แซ่บแซ่บ
ใครอยากกิน
ร้อยสามสิบ
ปฏิบัติการกินลาบกลางตลาด
เออมันยำบ่ได้เด้
คลิปนี้
แถวบ่มี
นี่มาพวกวี
คน มักคักพี่น้องผม
เออกินแก้มให้ล่ะ
ร่มโต
ผมจะเล่นนี่นะมัน
เลิกเอาแซ่บ
เบิด
ใจดีแท้เด้ ดีเป็นพกใจเลยหูลงเบิดเลย
มี
อืม
คนถาม อัน
ขายของหมดก็ขายซุปบะหมี่ได้เท่านี้
มันมันเกี่ยวกับ
ลงเลี้ยวเลย
ก็บ่ได้ขายได้สิ่งใดว่ามีมาขายทิพย์ขายดี
ลงเลี้ยวลงเลี้ยวเลย
ขายถุงละสิบบาทนึงก็ของพ่อขาย
นั่งนั่ง
ขายสิบบาทนึงเนาะตา
อืมเขาขายเศร้าคน
โอ้พักเอียงแล้วนี่
ครับ
เขาก็เก็บ
ยังข้างจีนหัวมันแหงขาย
ผมว่าพักผมเพียบว่าท่าน
เออ
ผมว่ากินได้ด้วยเหรอ
มันสิอยู่น้ำคือกันกับกับพวกพักทองพักหยังแมน
หืม นี่บอก คุณบอกอืม
พักหุ่มเงียบ
เออ
มีคน
มันสิอยู่น้ำคือพักทองพักหยังนะ
พักหุ่มเงียบพักหุ่มเงียบ
อืม
อืม
นี่นะครับ
แล้วบ่ลูก
เนี่ยมันจะเป็น
กินได้
อ๋อนี่อันนี้
เพื่อ
เป็นกอเพื่อออกใบบอกไง
ผมซื้อเก้าร้อยป่ะ
ฮะ
เอาดึงขึ้นมากับ
เก้าร้อย
อืม
กุ้งกับซุปน้ำใหม่
ครับ
เออได้เบิดบ่ได้เรียก
อืม
เนี่ย
รู้ป่ะ
มันถือปานนั้นบ่ผู้มื้อนี่
เจ้าของเหรอ
แล้วแต่ผู้มัก
คอยสั่งร้านได้
พักหอมเห็บ
อืม
มันแปดร้อยกว่าบาทก็เก้าร้อยแล้ว
อืม
คนรุ่นใหม่สิรู้จักบ่ล่ะ
อืม อืม
หน่อยคนนี้สิหู
แม่นบ่ครับ
แม่น
อ
หน่อยคนสิหู
คนรุ่นใหม่
ืม
ว่าพักหุ่มเงียบคือหยัง
บ่จัก
อืม
บ่ไปเห็น
มันนี่
พักให้หินบัดให้หินเมื่อหน่อยสองเมตรไป
อืม อืม คุณพ่อบ่มาเนาะคุณพ่อป้าผู้ใหญ่บ้านมันก็บ่มามื้อนี้บ่าวเอียดเอ้ย
เบิ่งบ่
บักจี้คำอิ่ม
อืม
จัก
บู๊สีคำอิ่ม
บ่เห็นแล้วย่างเหมือนพ่อใหญ่ป้อ
ปาดโธ
ครับ
เราอยู่บนคอ
ผู้ใดมากินไงเดี๋ยว
เอาคุณพ่อจัดให้นะ
หือ
จัดให้นะ
อ่า
จัดเอา
ลองมองกันน่ะ
อืมเอา
จวด อืม น้ำร้อน
เท่านั้น
ย่อมเจ้าแล้ว
ๆน้ำร้อนๆน้ำร้อนๆ
ย่อมเจ้าแล้วคุณพ่อ
ยูทูบเบอร์เจ้านี่
ครับผมลงไปพ่อให้พี่น้องได้เบื้องกัน
เออ
อืม
เจ้านี่ยูทูบเบอร์คัก
ครับ
โอ้นี่ตับไม่เคยกินตับอ่ะ
ไปคือกัน
อืมได้ยินดับ
นั่นเขา สิ
โทรมาด้วยกันปันพูดเมื่อไรบ้าง ผม
สิไปเอาน้ำ
ผมไปเอาน้ำไปเอาน้ำอยู่แล้วก็ไปใต้พี่น้องได้เบื้องกัน มันอยากเบื้อง
บันพูดเขาซื้อเงินสดหรือเงินเสียอย่างนี้แล้วแต่
หืม
อืมแล้วมัน
ก็เสียกว่านั่นละเบื้องต้นคันยุไกลก็น่าจะสดเนาะ
มัน อาทิตย์หนึ่งแล้ว
คันยุไกลมันก็ต้องสดนั่นแหละ
กันบ้านเดียวกันเขาก็จังเอาเรื่องเงินเห็นว่าเห็นว่า
มันบ้านเดียวกัน ก็น่าที่จะย่างเอา
หยังก็ว่าไปเตี้ยละท่าฟังอยู่นี่
จังเอาเรื่องเงินเห็นว่าบ้านเดียวกัน
ครับ ครับแม่
อืม
เจ้า
แต่ว่าคันบ้านไกลเขาบ่เสียดอก
แม่นบ่ครับบ้านไกลเว้ยบ่พกเงินสดไปก็มาสิให้ซีนคุณพ่อ
เออ คันบ้านใกล้กัน
แม่นบ่ครับ
บ้านใกล้กันเขาเสียอยู่เด้
เอามันกับแม่นอยู่ หูจักบักคุณมันกับเดี๋ยวเป็นพูดตัวมาก็เป็นเงินเส้นก้อน
แต่ว่าพูดละพันยังเหตุก็เอ้าเอาไม่ค่อยพูดนึงเดี๋ยวจังเอาเงินเนี่ย
อ่าอ่า
เขาเอาไปปั่นผู้อื่นนำนะ
อ่า
เอาเก็บเงินเก็บเงิน
อืมของขวัญของขวัญ
เอามีเก็บเงิน
อืมอืมอืม อืม
นี่พักอย่างนี้
ไป กันนี่ละตั้งใจเอานี่ละมาให้สดกันนะอืม
คนกินบ่ฮึ
อืมอุ้ยคำใหญ่ๆ
มันเกินคำแล้วเนาะ
อู้ยคือเฮ็ดหดเลย เฮ็ดหดเลย
เอาแม่แม่เรา
อืม
ยังบอกคุณแม่
ขอเราเพลงหนึ่ง
ขอเราเปียกหนึ่ง
ขอเราเป็นนึงว่า
ขอเราเปียกหนึ่ง
ฮะ
อืมพ่อ เอากินเป็นอยู่บ่เย็นคุณแม่ผู้ดีบ้านนี่กินเหล้าอยู่บ่เย็น โอ้ยถ้าเป็น
ซ้ำนี่แม่
ถ้าเป็นสาวนี่ขั้นใดเฮียนบ่แห้งจักเทียเด้นี่
ผู้บ่าวหลายหลาย
อืม อืมกินแล้วไปกับแยมบ่ต้องอีกต่างหาก
ว่า
เจ้าอยู่สารคามบ่เย็นนี่สารคามน้ำบ่ต้องแหม
อืม
อืม ถือไล่อีกเอ้า โอ้
ท่านละข้าม
ถือไล่อีกพี่น้องผู้เฒ่าไล่กัน บ่แม่นเฮาสนับสนุนเพิ่นเนาะแม่นบ่เพิ่นย่างมากินเองเนาะบ่าวเย็นเนาะ
บ้านเกิดเมืองนอน
พี่น้องเป็นพยานเด้อคุณยายเรามากินมาเออมาเปกเองเฮาบ่ได้สนับสนุนจังสันจังสี่อย่าว่ากันของนี้ต้องเข้าใจกันเด้อครับเด้อบ่าวมีบ่ฮู้ว่าเราเป็นจังไดเอาคุณแม่ครับไปตามสายเฮานั่นละเฮาสายเช้าหาเย็นเฮค่ำเซดึกสางสว่างซ้ำเนาะพี่น้องเนาะอืม โอ้ พ่อครูแนวพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเวียนบ่าวมีพ่อครูแนวเอาโลด
บ่
อืม
นี่หยังคือเศร้า
เบิดพี่น้องผมเบิด
เห็นว่าเขาบอกกังบอกกลางเขาเบิ่งคุณลำเนาแล้ว
ว้าย จ้างให้หยังเดี๋ยวนี้ ก็อยู่น้ำกันกินน้ำกันอยู่นี่ก็สิ อ่า เราสร้างคนเราสร้างคนบ่เป็นดอกยาย แม่นบ่
พักอย่างเนาะมันกินได้บ่เนี่ย
วนอ้วกกัน
การอ้อมหรือหาผักใส่ขันต้มบ่ได้หาผัก
อืมอืมพันเนี่ย มาพระองค์ครั้งแรกในชีวิตของบ้าวเอ็นบ้านเนี่ย
ก็บ่เคยกินเที่ยวพักอย่าง
อืม ลองบุ้ง มันดังกรอบแกรบกรอบแกรบ ดังกรอบแกรบกรอบแกรบในปากปะ อืมแจ๋ว อืม เอาพี่น้องผมเอาไปซ้ำนี่คลิปหน้าเจอกัน ครับลาบกลางตลาดขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม